ค่ะทักทายสบายดีกันยามเย็นนะคะ นี่พาชมทุ่งชมสวนยามเย็นค่ะ นี่ค่ะ ตะวันตกดินแล้วนะคะ6 โมงกว่าแล้ว เป็ดน้อยเป็ดน้อยไปดูเป็ดน้อย เป็ดน้อยเล่นน้ำยามเย็น ชมเป็ดน้อยเล่นน้ำยามเย็น หาอาหาร ฝั่งนี้เป็ดใหญ่ ฝั่งนี้เป็ดเล็ก โอ้นกอะไรก็บินอยู่เนี่ย นกอะไรบินอยู่ท้องฟ้าเนี่ย นกอะไรก็บินเต็มเลย โอ้นกบินเต็มเลยพี่น้อง ชมเป็ดชมเป็ด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ของไส้ไก่เรา ต้นกล้วยกล้วยกล้วย ดอกคาดอกคาดอกคา ดอกคาก็สวยนะ ยามเย็น โอ้ยมะรุมค่อยไม่ได้ดูมะรุมเลยพี่น้อง มะรุม ติดลูกแล้วพี่น้อง เยอะเลย ดกด้วย มะรุมเราติดลูกแล้ว สะเดาก็งามงาม บรรยากาศยามเย็น โอ้ร้อน ร้อนอบอ้าวเนาะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ พาชมทุ่งยามเย็น ฝนตกเมื่อเช้าค่ะ ฝนตกเมื่อตอนเช้า แต่ตกนานอยู่นะ ตกตี 5ถึง9 โมง นกอายบินเต็มเลย นกอะไรบินเต็มท้องฟ้าเลยเนี่ย เห็นกันไหมเอ่ย มันตัวเล็กเนาะ เห็นกันไหมคะ มันตัวเล็ก นกตัวเล็กๆ ยามเย็นก็จะประมาณนี้นะคะ ชมบรรยากาศชมวิวยามเย็นค่ะ ตะวันตกดินแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ เราปีนี้เราหว่านข้าวเร็วนะ ฝนลงเร็วเราก็ทำนาเร็ว ปีนี้ฝนลงเร็วมาก สงกรานต์เราได้หว่านข้าวแล้ว ปกติก็เด็กเด็กน้อยเปิดเทอมเนาะ กลางเดือนพฤษภาเราถึงจะได้เริ่มลงมือแต่ปีนี้ เราลงมือก่อนสงกรานต์เลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ่ายสบายดีกันทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ บรรยากาศยามเย็น ยามเย็นบ้านเราก็จะประมาณนี้ ฝนตกก็สดชื่นนะคะ ฝนตกเราก็ดีใจ ฝนตกก็สดชื่น สดชื่น ดีใจฝนตก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ